นับว่าเป็นสงครามที่ทั่วทั้งโลกครับกำลังจับตามองว่าจะยกระดับเป็นสงครามนิวเคลียร์หรือไม่ครับสำหรับสงครามรัสเซียและยูเครนโดยวันนี้ครับรัสเซียได้เข้าใกล้กรุงเคียฟเข้าไปมากยิ่งขึ้นทุกทีแล้วครับด้วยหัวเรือที่นำประเทศรัสเซียไปสู่วิถีแห่งสงครามการลุกล้ำอาณาเขตของประเทศอื่นอย่างแข็งกร้าวและรวดเร็วผู้นำประเทศคนนั้นคือวลาดิเมียร์ วลาโดมิโลวิช ปูติน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Hello Sophy เช่นเคยครับเรียกได้ว่าผู้นำที่กล้าตัดสินใจแบบนี้ในการทำสงครามในโลกยุคใหม่แบบนี้ ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยได้จับตามองกับการเข้ายึดครองพื้นที่การใช้อาวุธสงครามและการกดดันที่ได้รับจากนานาประเทศการทูตการใช้ซอฟต์พาวเวอร์และฮาร์ดพาวเวอร์ของทูตรัสเซีย ทั้งหมดทั้งปวงนี้ครับมาจากวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียครับ วันนี้จะมาเล่าประวัติของวลาดิเมียร์ปูตินกันครับขอเริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็กของท่านผู้นำรัสเซียผู้นี้ครับโดยเด็กชายปูตินเนี่ยเกิดในเลนินกราดครับสมัยรัสเซียยังเป็นสหภาพสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตอยู่เลย เด็กชายปูตินนะครับมีพี่น้องทั้งหมด3คนนะครับโดยปู่ของเด็กชายปูตินเนี่ยเป็นพ่อครัวส่วนตัวของเลนิน ผู้นำสหภาพโซเวียตและก็โจเซฟสตาลินนะครับเด็กชายปูตินครับได้เริ่มเรียนวิชาป้องกันตัวทั้งยูโดและก็แซมโบครับรวมถึงช่วงมัธยมเนี่ยก็ได้เรียนภาษาเยอรมันเมื่อโตขึ้นครับนายปูตินครับได้เข้าเรียนที่สาขานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเลนินกราดครับและได้ทำงานเป็นสายลับในหน่วยข่าวกรองหรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือ KGB นั่นเอง และได้ถูกส่งไปประจำที่ประเทศเยอรมนีตะวันออกแล้วก็ได้ลาออกนะครับ หลังจากสหภาพโซเวียตได้ล่มสลายในปี 1991 โดยดำรงตำแหน่งถึงยศพันโทนั่นเองแต่นายปูตินครับได้เข้าสู่วงการการเมืองตั้งแต่ก่อนที่จะลาออกจาก KGB แล้วครับ ในปี 1990 นะครับ ได้เข้าดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากิจการระหว่างประเทศให้แก่ดร.อนาโตลี ซับซักครับผู้ซึ่งเป็นอาจารย์ของเขาครับจนสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีที่เลนินกราดได้ แล้วก็ได้เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมากครับเพราะตำแหน่งของปูตินนั้นได้ดำรงตำแหน่งอีกหลายตำแหน่งนะครับในช่วงระยะเวลาเพียงสั้นๆนะครับและหลังต่อมาครับในปี 1995 ครับนายปูตินเนี่ยก็ได้ตั้งพรรคการเมืองที่มีชื่อว่า Our Home และเป็นผู้นำของสาขาเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจนถึงปี 1997 ครับและก้าวต่อมานะครับก้าวแรกที่สำคัญของนายปูตินเนี่ยนะครับ ก็คือการได้ถูกเพื่อนเนี่ยได้ชักชวนให้เข้าไปทำงานในทำเนียบ ในกรุงมอสโกครับในฐานะรองหัวหน้าฝ่ายทรัพย์สินของประธานาธิบดี และก้าวใหญ่ๆก้าวที่ 2 ที่เป็นการก้าวกระโดด โดยที่ประธานาธิบดีบอริสเยลเซนครับแต่งตั้งให้นายปูตินเป็นรองเสนาธิการประธานาธิบดี และครั้งที่ 3 ครับปูตินได้แต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายความมั่นคงแห่งสหพันธรัฐ ซึ่งเป็นองค์กรหน่วยข่าวกรองครับและความมั่นคงของรัสเซีย ซึ่งทำให้ KGB ได้อยู่ในกำมือของวลาดิเมียร์ปูตินอย่างเต็มรูปแบบครับ ต่อมาครับในปี 1999 นะครับก้าวที่ 3 ที่สำคัญที่สุดของปูตินนั้นก็คือการได้ รับการแต่งตั้งจากประธานาธิบดีบอริสเยลเซนอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เป็นรองประธานาธิบดีลำดับที่ 1 จาก 3 ลำดับแรกครับและได้ถูกแต่งตั้งครับเป็นผู้รักษาการแทนในตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีของรัสเซียอีกด้วย โดยประธานาธิบดีบอริสเยลเซนนะครับได้ออกมาประกาศว่าปูตินเนี่ยเป็นผู้สืบทอดของเขา หลังจากนั้นครับ1สัปดาห์ประธานาธิบดีบอริสเยลเซนก็ได้ลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีไปทำให้สภาล่างนะครับได้มีการเห็นชอบการแต่งตั้งปูตินได้เป็น รักษาการประธานาธิบดี ซึ่งเป็นที่ตกอกตกใจของชาวรัสเซียเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าชาวรัสเซียเนี่ยไม่รู้จักปูตินเลย ปูตินเนี่ยเป็นชายวัยกลางคนที่อยู่ดีๆก็เข้ามาเป็นรักษาการแทนประธานาธิบดี และประชาชนครับกลับมองว่าปูตินเนี่ยเป็นแค่เด็กเส้นของประธานาธิบดีบอริสเยลเซนเอง โดยวีรกรรมแรกของปูตินคือการออกคำสั่งเรื่องคำรับรองแก่อดีตประธานาธิบดีแห่งรัสเซียครับว่าด้วยเรื่องของข้อกล่าวหาที่มีการทุจริตที่มีต่อประธานาธิบดีที่เพิ่งพ้นตำแหน่งไปครับรวมถึงญาติของท่านจะไม่ถูกสืบและดำเนินการต่อครับเป็นไงครับแสบไหมครับ ครั้งแรกก็เข้าไปช่วยพวกพ้องเลยนะครับซึ่งประธานาธิบดีบอริสเยลเซนเนี่ยที่มีส่วนไปพัวพันกับบริษัทก่อสร้างอย่างมาเบลเทคนะครับที่มีชื่อของประธานาธิบดีแล้วก็ครอบครัวไปพัวพันหลายอย่างเลยครับทำให้นายบอริสเยลเซนก็ไม่ได้ถูกศาลฟ้องนะครับในส่วนของตรงนี้ไปครับ หลังจากนั้นนะครับ นายปูตินนะครับจึงกำหนดการเลือกตั้งประธานาธิบดีขึ้นครับและลงรับการเลือกตั้งนะครับทำให้นายปูตินเนี่ยได้คะแนนนะครับเสียงมากไปถึง 53% เลยทำให้ได้เป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการครับโดยวาระแรกที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็ได้วางแผนนะครับ แนวทางการกำจัดความยากจนในประเทศนะครับและได้มีการต่อรองกับชนชั้นนำของประเทศรัสเซียให้มาสนับสนุนและเป็นรากฐานของอำนาจให้แก่นายปูตินครับไม่กี่เดือนก่อนการเลือกตั้งทั่วไปในปี 2004 ครับซึ่งใกล้จะหมดวาระของปูตินแล้วนะครับและในวันที่ 14 มีนาครับ 2004 ครับปูตินก็ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีติดต่อกันเป็นวาระที่ 2 ครับโดยได้รับคะแนนเสียงถึง 81% ครับโดยปูตินเนี่ยได้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่2โดยได้รับการเลือกตั้งตั้งแต่ปี 2000 ถึง 2008 ครับทำให้ประธานาธิบดีเนี่ยนะครับเล็งเห็นนะครับว่าเฮ้ยมันเริ่มมีความขัดแย้งระหว่างกฎหมายที่ได้ระบุไว้ว่าประธานาธิบดีเนี่ยจะดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน2วาระครับ ซึ่งปูตินทำไงครับปูตินก็ต้องหาเพื่อนนะครับ ที่เป็นอดีตเสนาธิการของเครมลินนะครับซึ่งก็คือดมิทรี เมดเวเดฟนะครับซึ่งเมดเวเดฟเนี่ยนะครับก็ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีนะครับในช่วงเวลานั้นปูตินก็ได้โยกย้ายตัวเองนะครับไปเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อคงอยู่ในอำนาจทางการเมืองไว้ครับ และปี 2011 ครับเมดเวเดฟก็ได้ส่งปูตินเข้าสู่ตำแหน่งในการเลือกตั้งในวาระที่3ครับเมดเวเดฟก็สลับ กลับไปเป็นนายกรัฐมนตรีอีกเช่นเคยครับ จนในปัจจุบันครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับได้ดำรงตำแหน่ง ตั้งแต่ปี 2012 ครับถึง 2024 ครับรวมๆกันแล้วเนี่ยก็มีอำนาจในวาระทั้งหมด 12 ปีนะครับจากการเปลี่ยนแปลงกฎหมายนะครับในช่วงของเมดเดเวฟนั่นเองเส้นทางทางการเมืองเข้าสู่อำนาจอย่างก้าวกระโดดและรวดเร็วของประธานาธิบดีปูตินเนี่ยก็มีความสามารถแล้วก็มีความพิเศษเป็นอย่างมากครับรวมถึงอำนาจการต่อรองของชนชั้นนำและการตัดสินใจที่เด็ดขาดของปูตินอีกด้วยครับปูตินเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้นำที่มีอำนาจแล้วก็มีความเข้มแข็งแข็งกร้าวนะครับไม่ว่าจะทั้งทางอารมณ์แล้วก็ทางด้านร่างกายครับซึ่งใครๆเขาก็จะแซวกันนะครับปูตินขี่หมีปูตินฆ่าเสือด้วยมือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับอย่างนี้แหละครับทำให้ประเทศนะครับอย่างรัสเซียเนี่ยได้ดำรงอยู่มาจนถึงปัจจุบันและ มีการต่อรองอำนาจต่อใครต่อใครได้อย่างเสมอภาคและก็วินวินเท่ากันครับผม สำหรับในครั้งนี้ครับใครชอบคลิปเล่าเรื่องราวประวัติบุคคลสำคัญนะครับของโลกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Fung Gu พอดแคสต์ด้วยนะครับเราก็จะเสิร์ฟคอนเทนต์ให้ทุกๆคนอย่างแน่นอนนะครับหากใครเนี่ยต้องการที่อยากรู้ว่าวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยเข้ามาสู่ในอำนาจได้อย่างไรนะครับมีการปรับเปลี่ยนแปลงฐานอำนาจอย่างไงนะครับก็พิมพ์มาได้ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับอยากให้เราทำเนี่ยก็เดี๋ยวบอกมาได้เลยครับเดี๋ยวเราจะทำให้ครับยังไงครับในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณกับรายการ Hello Sophy นะครับแล้วก็ช่อง Fung Gu พอดแคสต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมอ๋อง Fung Gu ครับก็ขอตัวลากันไปก่อนครับมีอะไรสนุกๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังใน Hello Sophy อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ